楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก อุ้ย
หืม
มีเส้นผมอ่ะ
ไหน
<coughs> ไม่ไหวเลยอ่ะ
ไหน
แย่มากเลยร้านนี้ ไม่ซื้อแล้ว มีผมอ่ะ
ไหน
เกินไปนะครับคิซุยคิซุย ไม่ไหวนะครับ กามันเดกิไนกามันเดกิไน ยกโทษให้ไม่ได้นะครับยุรุเซไน ยุรุเซไนครับ โอ้แย่ที่สุดเลยร้านนี้ ยกโทษให้ไม่ได้ไม่กินอีกแล้วเนี่ยผมมีผมอยู่ข้างใน สองเส้นนะ
ผม ผมคิดว่าสบายใจได้ มัน
เอา ฮะ
มันไม่ใช่เส้นผมหรอก
เอามันหนวดกุ้งเหรอก็กะเพรากุ้งมันก็น่าจะหนวดกุ้งนะ
ผมว่ามันเป็นหนวดไอ้นี่มากกว่า
อ่า หนวดแมลงสาบ อ่า เกินไปคิดซุยคิดซุย ไม่ไหว กามันเดกิไน กามันเดกิไน ยกโทษให้ไม่ได้ ยุรุเซไน ยุรุเซไน 楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส